ครับผมสวัสดีครับพูดจาภาษาพ่วงข้างช่างตั้มนะครับ วันนี้ช่างตั้มมาติดตั้งพ่วงข้างที่จังหวัด
หนองบัวลำภู
หนองบัวลำพูอำเภอเมืองนะครับคันนี้นะครับติดกับเวฟ 110i นะครับเป็นเวฟ100สีดำแดงนะครับ แต่คุณพี่ลูกค้าเลือกที่จะ สีเหลืองดำนะครับ ลูกค้าถูกโฉลกกับสีเหลืองดำนะครับ ก็เป็นพ่วงข้าง VIP นะครับ ราคาอยู่ที่ 16,000 นะครับ ไม่รวมรถไม่รวมส่ง ในทั้งนี้ทั้งนั้นลูกค้าสามารถเลือกสีเลือกลายได้ทุกรูปแบบนะครับ ตามเข้ามานะครับ มาใกล้ๆตัวนี้เป็นพ่วงข้าง VIP ประตูเปิด แบบนี้นะครับ และ โซนนี้นะครับสามารถขึ้นได้ง่ายสบายเลยนะครับ เหยียบขึ้นมาอย่างนี้ จะมีไม้กันตกตรงนี้ให้ด้วยนะครับ ขึ้นมาปุ๊บ ประมาณนี้เลยนะครับ ตัวนี้สามารถนั่งได้คุณพี่ฝรั่งสองคนนั่งได้นะครับอีกคุณ พี่นั่งได้อีก 3-4 คนนะอ่ะสบายๆเลยนะครับ ส่วนโซนด้านหลังของคนขับก็จะมีตะกร้าเก็บของใต้หลังคาให้นะครับ วางลำโพงบลูทูธก็ได้นะครับในส่วนนี้มีเบาะพิงด้านข้างให้ด้วยนะครับ มีเบาะพิงด้านข้างให้ด้วย ลงง่ายขึ้นลงง่ายปิดประตูง่ายนะครับ สียังไม่แห้งเนาะ เสร็จปุ๊บไฟหน้าไฟหลังมีให้นะครับ ตัวนี้ แม็กใหม่โช้คใหม่ ย้ำเสมอว่าพ่วงข้างช่างตั้มเนี่ยเป็นพ่วงข้างป้ายแดงนะครับ เป็นพ่วงข้างป้ายแดงนะครับ ตามมานะครับ ส่วนตัวนี้เป็นตะกร้าเก็บของใต้หลังคาสำหรับท่านที่รักน้องหมาน้องแมว หรือจะเอาไว้ลังเบียร์ก็ได้เนาะคุณพี่
ไม่ใช่ ไม่ใช่เก็บตะกร้าเก็บของไม่ใช่ตะกร้าเก็บของใต้หลังคา
อ๋อขอโทษเป็นตะกร้าเก็บของด้านหลังนะครับ
ตะกร้าหลัง
สามารถถ้าเอาไว้เก็บสัมภาระได้นะครับ ก็ล็อกกุญแจได้ด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็เป็นเบาะโค้งหัวเตียงนะครับ มาด้านหน้านี้นะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ถ่ายให้รอบเลยนะครับ คุณพี่ผู้หญิงไปลองมาแล้วว่าเบาสบายใช่ไหม
ใช่ เบาสบายขับง่ายค่ะขี่ง่ายด้วย
ครับผมเบาสบาย นะครับโลโก้ของช่างตั้มก็จะมีผีเสื้อด้านหลัง 3 ตัวนะครับ มีดาวด้านหน้า1ดาวนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ทุกช่องทางด้วยนะครับ Facebook ก็พิมพ์เข้าไปพ่วงข้างช่างตั้มนะครับ TikTok ก็พ่วงข้างช่างตั้มนะครับ YouTube ก็พ่วงข้างช่างตั้ม ไม่ผิดหวังแน่นอน รับส่งทั่วไทยนะครับ ไปกับพ่วงข้างช่างตั้มครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ